นี่คือสิ่งที่ฉันเห็นน่ะ ซอสบาร์บีคิวมันเลอะเสื้อโค้ทของนาย นายทำไมไม่ทำให้มันสะอาดล่ะ ดังนั้น Exploding TNT อะไรที่เป็นสิ่งใหม่ของนายบ้าง
ให้แกะม่วง ผมไม่อยากขัดใจคุณ แต่ว่าคุณดูเหมือนกับว่า ไม่ฉลาด
อะไรนะ นายกำลังตั้งคำถามกับแกะม่วงอัจฉริยะ แกะสีม่วงเป็นแกะที่ฉลาดมาก เฮ้ยดูนี่สิกระบองเพชร
นายพูดกับฉันเหรอ ฉันนึกออกแล้ว คุณสามารถที่จะฉลาดได้ ด้วยการไปโรงเรียน
โอ้ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่คุณยายแก่ๆไปใช้อาบน้ำ แกะสีม่วงชอบที่จะไปที่นั่น
ไม่นะ โรงเรียนเป็นสถานที่เรียนรู้สิ่งต่างๆ เช่น วิทยาศาสตร์ หรือคณิตศาสตร์น่ะ
ความจริงแล้วฉันเก่งมากเรื่องคณิตศาสตร์นะ2 บวก 2คือ 5,000,648,400 จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแกะม่วงไปโรงเรียน
ยินดีต้อนรับจ้าเด็กๆ
ผมเป็นผู้ใหญ่เด็กอะไรเป็นหนูน่ะ
ผมคุณบ้าหรือเปล่า
วันนี้เป็นวันที่พิเศษ มีใครเดาได้ไหมว่าทำไม
เราจะเลิกเรียนเร็วเหรอเรามีการบ้านเหรอเราจะได้อาหารฟรี
โรงเรียนจะปิดตลอดไปครับ
ไม่ถูกสักคน วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับมันฝรั่ง
ครูครับนั่นมันไม่ใช่ความคิดที่ดี เราไปเรียนรู้กับสิ่งอื่นดีกว่า
ทำไมล่ะ แกะ มันฝรั่งมันน่ากลัวนักหรอ
มันฝรั่งจะทำให้แกะสีม่วงตัวหนึ่งตด นี่จะเป็นการตดครั้งยิ่งใหญ่
เธออยากจะตดตอนนี้เลยหรือเปล่าล่ะ
ไม่ครับผมจะไม่ตด
ถ้าเธอไม่ต้องการจะตด ก็เพียงแค่อั้นมันไว้ อีกไม่นานเราก็จะอั้นได้เอง
แต่ว่าตอนนี้แกะสีม่วงอยากจะตดแล้ว
นี่กำลังจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ระเบิดได้ หวัดดีครับพ่อ ผมได้รับใบเกรดของผมมาจากโรงเรียน พ่ออยากจะดูมันไหมครับ ไปไกลๆเลย แกมันโง่มากและพ่อก็ไม่อยากดูใบเกรดของแกนะพ่อรู้ว่าแกทำล้มเหลวหมด พ่อครับพ่อพูดถูก เกรดของผมมันน่ากลัว คุณครูได้เขียนสิ่งนี้ไว้บนใบเกรดของผม ผมคิดว่ามันย่อมาจากเอเลี่ยน ผมจะลงโทษตัวเองด้วยการไม่ติดศีรษะและเครื่องปิ้งขนมปังของผม เดี๋ยวก่อนอะไรนะ เขาไม่ได้พูดในสิ่งที่ฉันคิดว่าเขาพูด ฉันจำเป็นต้องตรวจสอบใบเกรดของเขา ใบเกรดของแกะสีม่วง พลังงานเท่ากับมวลคูณความเร็วแสงยกกำลังสอง โย่ไอ้แกะน่าเกลียดเอาเงินกินข้าวเที่ยงของนายมาให้ฉันโอ้ฉันรู้ว่านายเป็นใครนายพยายามที่จะเป็นเพื่อนกับฉันเพื่อนโชว์เงินกินข้าวให้กันดูเป็นไอเดียที่ดี ไม่ฉันไม่ใช่ ฉันเป็นคนพราน ส่งเงินของแกมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เพื่อนฉันต้องขอโทษจริงๆฉันไม่มีเงินกินข้าวเที่ยงเลย แต่ฉันมีสิ่งที่ดีกว่าฉันมีเครื่องปิ้งขนมปังเราสามารถแบ่งกันได้ แกโง่เหรอ ฉันต้องการเงิน ไม่ใช่เครื่องปิ้งขนมปังโง่ๆนั่น นายพูดอะไรนะ นี่นายหาว่าเครื่องปิ้งขนมปังฉันโง่เหรอ ใช่แล้ว แล้วแกจะทำอย่างไรกับมันล่ะ แม่ครับเรามีคนดูถูกเครื่องปิ้งขนมปังอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้พระเจ้าแกโทรไปบอกแม่แกเหรอ แกนี่ดูยังไงก็โง่
มีอะไรหรือลูก
ไปทำให้เครื่องปิ้งขนมปังรู้สึกดีให้พิตตี้สร้างความสนุกให้กับเครื่องปิ้งขนมปังของผม
ได้เลยลูก
ขอบคุณครับแม่ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กดแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับ ใครอยากให้ผมพากย์คลิปอะไรก็เขียนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ